สึกไม่เข้าขากูซะแล้ว เอากูแยกกันเลย เอาเมื่อกี้กูว่าอะไรนะเมื่อกี้ ใครมาวะ
ชาลาเฮชลาอาเก
หลวงพี่ใครเนี่ย
คาคารอตคาคารอตคาคารอต คาคารอตคาคารอต
มาด้วยกันเปล่า
โยมถามว่าไง
เราเองเบจิต้า ข้าจะไปฝึกวิชากับผู้เช่าเต่ามาแล้วไม่บอกข้าอย่างนั้นชาวไซย่าอย่างข้าก็ต้องจัดการเจ้า
มึงสงสารพ่อมึงบ้างไหม มึงดูพ่อมึงนั่งมอง พ่อมึงนี่ลิเกระดับหอมหวนรุ่นแรกเลย
กูนี่คู่แข่งหอมหวน
มึงคือ
หอมเห่า
ข้างบนเนี่ยดราก้อนบอล ไอ้เหี้ยข้างล่างนี่ โขนประยุทธ์ใช่ไหม มึงใส่อะไรของมึง
ชาลา
ชาแม่งเนี่ย เหี้ยอยู่เงียบมั้ง พระในวัดไม่มีใครอยู่แล้วชาลาทั้งวัน พระจะยัดถงยัดถากวดน้ำไม่มีชาลากวดน้ำ
ชาลาเฮชลา
ซึ่งกูก็ใส่ผ้าเหลือง มึงก็ทำไม่เกรงใจผ้าเหลืองกูเลย มึงทำไมแต่งตัวมาอย่างนี้นะ
ไอ้ห่ามันต้องปลอมตัวมาที่จะแต่งตัวมาเดี๋ยวพ่อตาเขาก็รู้ว่าจับได้
รู้แต่มึงแต่งให้ดีๆหน่อยที่
ทำไมล่ะ
แต่งตัวเดี๋ยวเขาก็จับได้
กูก็รู้แล้ว
คนปกติต้นตีนเขาไม่แต่งตัวอย่างมึงหรอกนะ
แต่งเออแต่งนี้ไหนเดี๋ยวจับเราไม่ได้
พระคุณท่านจับโกรธตรงๆนะครับโกรธเสียง
เก ตโกรธตั้งแต่กระดูกพ่อมึงเลย
แข็งเหมือนกัน
ไอโยมคนนี้พูดตากวนส้นตีนใช่ไหม
เขาบวชมาลาไงเกต
เขาเรียกเกตไม่ใช่โกด
งั้นหลวงตานิมนต์ด้านในเลย
โอ้โหเรียกกูซะแก่เลยกูพูดถึงหลวงตา หลวงพี่หลวงตาแล้วก็ได้
ได้ครับหลวงพี่
มีพระเอาบ้างหรือยังล่ะ
มีมาบ้างแล้ว3 รูปแต่ไปเข้าห้องน้ำกันหมดเลย
เจ็บป่ะ
อะไรนะ
เจ็บป่ะ
มึงดูปากกูนะไอ้สัตว์
ไม่ กูนึกว่ากูเจ็บคนเดียวเลยเมื่อกี้กูดีดอุ้ยเจ็บกูเจ็บนี่ว่ะกูนึกว่ากูเจ็บคนเดียวก็ลองดีดดูไงเออไม่เจ็บ
กลับบ้านไปซะไป
กลับไปไหน
ไปรอที่บ้านเดี๋ยวกูพาเมียมึงกลับให้ไป
ไม่มีใครเล่นกับกูเลยกลับไปบ้านไม่มีใครเล่นกับกูเลย
อะไรนะ แล้วมึงไม่คิดเหรอว่าที่กูมาเนี่ยเพราะว่ากูเบื่อหน่าย วันนี้กูอยากเล่นกับมึงตามกูมา
จะแบบ
มึงกลับวัดไป
อยู่กับมึงเนี่ยอยู่กับมึงแล้วเอาดิชาลาเพชรลา ชาลีที่นั่นอยู่
เอาละไม่ต้องกลัวจะ
มึงกับกูตลอดเลยนะ
กลับบ้านครับ ยก
ผมอยู่ตรงนี้ ทำไมอ่ะใคร
ปล่อยเขาปล่อยเขา
ไปหรอ
เขาเจ็บขา
อ๋อของไม่รักเลย
อ๋อใช่ใช่ขาเขาล้มคว่ำมา
เอาเลย
ล้มคว่ำ
เขามาดูลิเกด้วย
มานะ
สุดยอดสุดยอด
เรียกมันออกมาเลย
โยมครับเรียกพระที่เหลือออกมาเลย
หลวงพี่หลวงน้าหลวงตาหลวงลุง โอ้เข้ากันไปตั้งนานเลย
ใครโอ้โห
โอ้โหห้องน้ำมีห้องเดียว
โอ้โหมึงเข้ากันมากัน 4-5 คน กูว่าพระ3 องค์เนี่ยต้องไปดูกัญชากันมาแน่เลย
เออ
อะไร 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 ต่อยกูมึงอ่ะ
เฮ้ย
หลวงพี่อะไรหลวงพี่อะไรมึง
ไอ้เหี้ยมึงจะเอาพระ
โอ้โหยังไม่ทันมีเรื่องจะตายซะแล้ว มึงมองหาอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนั่งกระหมุนข้างๆไม่เห็น ออกมา เนี่ยมา
ลงมา
เนี่ย
นั่นเลย
ฉากมันบังไม่ได้
นั่งเนี่ย มา โอเคนะเห็นนะโอเค
ไอ้แม็ก
อะไร
ที่หลังมึงก็ให้เด็กเวทีมึงสร้างแค่ชั้นเดียว
ทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วมึงสร้างมาหาพ่อมา 3-4 ชั้นก็ไม่เล่น
สร้างให้ดูยิ่งใหญ่ไง มึงเห็นไหมนะโบสถ์ในสร้างสูงขนาดนั้นนะคนปีนขึ้นไปข้างบนไหมล่ะ
มันก็ไม่มีใครปีน
แค่นั้นเนี่ยก็มันกูนะกูจะสร้างเนี่ยทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมหรอก
ชาลา
กูว่าว่างๆนะ
เออ
มึงเก็บไปเล่นกับพ่อมึงดีกว่าไหม พ่อมึงน่าจะเหงา
ไม่มีใครเข้าใจเลย
อะไรนะ
ไม่มีใครเข้าใจ
โอ้ไม่มีใครเข้าใจเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้ว
เป็นมาตั้งแต่เด็กอะ
อันนี้เขาขั้นไหนเนี่ย
เอาตามจริงนะ สกุลมึงไม่ถึงเก้าอี้หรอก ลงมานั่งข้างล่างเถอะ อย่าไปนั่งให้สกปรกเก้าอี้วัดเขาเลย
เป็นประธานนะ
ไม่ต้องเป็นประธานแหมใส่หมวกไหมพรม หายรูปร่างใส่หมวกไหมพรม
โอ้นึกว่าไอ้โม่งนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โยมครับโอ้ทยอยเยอะๆเลย
เอ้า นี่ เจ้าบ่าวเจ้าสาว
หลวง หลวงพี่
ออกมาตรวจก่อน
เนี่ย
ก็พบพิสุณีไม่ใช่เหรอ
กูก็ตกใจเอ๊ะปกติแล้วพระไม่ได้พกที่กรวดน้ำมาด้วย มีที่กรวดน้ำพกส่วนตัวมาด้วย โยม และไหนแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
ครับ นี่ครับนี่ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ครับนั่ง
นั่นน่ะเหรอ
สองคนนี้ครับ
ดูแล้วดูเถอะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาเอา โอ้โห เอาแล้ว
ไอ้หนู ไอ้หนู บ้านอยู่ไหนลูก
อยุธยาครับ
อยู่อยุธยา จากอยุธยามาอ่างทองนี่ประมาณกี่กิโลลูก
ประมาณ30
30 โลเอ๊ก็ไม่ห่างกันเยอะทำไมพกมาน้อยเดียวเลยลูก เอามาเผื่อกินเหรอ
ถ้าพกมาน้อยอย่างนี้ก็ต้อง
ชาลา ชา เฮ้ยมากินแล้วพาโค ไอ้เหี้ยไม่เหมือนดราก้อนบอลไม่เหมือนดราก้อนบอลเหมือนงูเหลือมเต้นได้ ใส่ แต่งตัวเหมือนงูเหลือมแดกเหลือแต่หัว อัตสาว อ๋ออยู่ตรงนั้น อ้าวโยม
ครับ
รบกวนหน่อยรบกวน
เอารบกวนอะไรครับ
ช่วยอาราธนาศีลหน่อยลูก
อ๋อได้ครับได้ครับ เอาเริ่มเลยนะครับ
เอา
ไปไกลๆนะพี่โอ้โห
นะโม
ไป
ตัสสะภะคะวะโต
ไม่ แล้ว
เปียกอย่างเงี้ย
เปียกก็ขยับไปสิ
อะระหะโต
ไปตรงนู้นสิ
ลุกขึ้นไปลุกขึ้นไป
ไปตรงนู้นสิ
ลุกขึ้นไป
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
เอาไงอะเอายังไงอะ
เฮ้ย
โอ้โห ไม่ได้ลามาหรอกทำไมทะเลาะกันทำไมลูก
นี่ กลับไปดิ
เฮ้ยทำบุรีดูลูก
ทำไมอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเนี่ยดูนี่เนี่ย
แม่ มาฉันเช้าต้องใส่จะหิว ห่างๆ ไป
ไม่โน่
ทำไม
เยี่ยวไม่เสด็จแล้วเนี่ย รีบ
คนที่ไหนเรียกไม่เสด็จ สงสัยจะเป็นพระต่างจังหวัด เรียกไม่เสด็จ
แม่พูด
นี่
ครับ
ห้ามจะได้ใครเป็นลูกเป็นหลานเนี่ย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เป็นลูกสาว
ทำไมเนี่ยท้องทำไม
ไอ้
เฮ้ย
ชัดบอลเล่มาดูลูกชายเองด้วยตัวเนี่ย
ไอ้ชักหมามึงไม่ห้ามลูกมึง เฮ้ยทำไมดิห้ามลูกดิ ไอ้ที่นี่ยึกยักยึกยักดูดม้าแล้วมึงนะ
ห้ามลูกห้ามลูก
ห้าม
มันเอามาห้ามฝั่งนี้มัน
แม่นี่ทะเลาะกันนะนี่ทะเลาะอีกทีนึงโดนกูบอกเลยนะ
ห้ามเดินไม่ได้
ถ้ามึงทะเลาะอีกทีกูกลับวัดเอาไม่ตรวจให้นะ
ลูกตรวจนะนี่เรื่องจะให้มันทำเป็นเล่นกูไม่ชอบเลยเรื่องกูทำเป็นเล่นกูตรวจแล้วตรวจ
ไม่มีใครนะก็แต่มึงนะเล่นกับกู แต่งตัว อ่ะโยม
นะโมตัสสะ
ไป
ภะคะวะโต
ขาด
ก็รำคาญเหมือนกันแหละไปสิยังไง
อะระหะโต สัมมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว
โอ้ พี่มา มันบ้าเกินไปแล้วมันบ้าเกินไปแล้ว ทำไมแกจะเข้าสิ
ชาลา
คุณพี่ทำไมอ่ะเนี่ย
นั่งนี่นั่งนี่กูได้แล้ว
ไอ้นายตุงแล้วนะมึงไปเปลี่ยนได้แล้ว
นั่งลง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  เฮ้ย นี่อะไรวะ นี่
พี่อะ
ดาวขึ้นบอลเพิ่งเกิดใหม่
ไม่รู้
มึงค่อยๆออกมาไหม แล้วก็เดี๋ยวกูร้องชาลาแล้วมึงเอาเลยนะ ชาลา ดีดีเลย ไอ้ มันโดนใจกู มึงกูโดนแล้ว ไม่มีใครเกินมึงแล้วเว้ยฮะ
แกชอบอะไรที่มันจังไร สกุลถ้าเขาหัวเรื่องแกก็ไม่ชอบกัน หมดแล้วกู
นี่ นี่
เสียดายผ้าเหลือง
นั่ง ฝากบอกไปถึงคณะพรุ่งนี้ด้วย ก็มึงเล่นเปิดแพมเพิร์สพรุ่งนี้เขาคงเปิดตูดแล้ว มึงมันจังไร
เป็นพระมีอะไร เอ๊ะจับมันแยกกันเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ะ
ไอ้ชันโมเลดูด้วย
แยกเลยโยม
ครับ
นั่งนี่นะพระราชสีใกล้ เดี๋ยวมา
ใครบินวะเนี่ย
ไม่ตอบเลย
ไม่มี มานั่งนะ นาสีนี่ดีตั้งอกตั้งใจ สวดเลยสวดเลยเร็ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ นะโมตัดพระคุณท่าน
อ๋อเร่งรีบ
ไวดิ
มันรีบแล้วเนี่ย
ไม่ยงไม่ยงสู้ก็ไม่ยางไม่หักกว้างทางตีหัวพระ
นี่ โดนตบไป
ไม่ยงไม่ยงสู้ก็ไม่แย่งพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกะ สาธุ
ไปหาอะไรมากินกันไป
ไปผมยกมาก็
สวดก่อนสวดก่อนกิน
สวดก่อน
มันหิวสิต้องกิน
ไม่เอาสวดก่อนเลย
สวดก่อน ได้
กระโถน
เอามาดิ
สวด
ก็ถาม
คืนแล้วนี่ฮะไม่
อะไรคืนแล้วโหนบ้านพ่อคือกระโถนใครจะไปคืนกระโถน
มึงเอาไงโถน
เอามึงเป็นอะไรเนี่ย
เอา
กูมาช่วยมึงเนี่ยฮะกูมาช่วยมึงเนี่ยฮะ
อีลาหู
เราจะลุกอย่าเพิ่งเดี๋ยว ไม่ต้องกลัวมันมีช่วงหาอยู่ ไม่ตายแล้วไม่ปล่อยให้ตายแล้วมันจะเป็นช่วงๆของมัน
อย่าบูมมาสิ
เอ๊ะหลังๆตะกะตะกาเหมือนกัน
วันตายแล้วเล่นเต็มที่เล่นสั่ง
ใจเย็น เล่น เล่นเหมือนรู้ว่าอยู่ไม่ถึงสิ้นปี ไม่ต้อง
เดี๋ยวคนก็จำมึงได้อีกแล้วล่ะเดี๋ยวต้องอ่านประวัติก่อนตาย
อ่ะเดี๋ยวอาตมาจะเริ่มให้ศีลให้พรแล้วนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ เดี๋ยวเวลาฉันเพลแล้วเนี่ย พระที่ละครั้งแล้วอะหลายจบหลายจบเลยอ่ะ
มันนวดไปดิมายุ่งง่าอะไรกูวะ
กูระแวงมึง
กูทำอะไรมึงหรอก
พุทธัง ได้ขึ้นไปเล่นบนหอระฆัง พระห้ามไม่ฟังไอ้คนสรนัง พระเทพ
เฮ้ย ใครอ่ะ
ดูแลความเรียบร้อยนะครับรปภ.
ฮะ ใครวะ เออ
ทำมัง เห็นเขาทำอะไรกันก็ทำบ้าง พระห้ามไม่ฟังไอ้คนสรนัง พระเทพ
เฮ้ย อะไรกันวะ แล้วกันเลย เฮ้ย เดี๋ยว
นั่ง สังขังโยมเอาสังขังไหม
สังฆังมียังไงบ้างครับ
มันมีสังขังธรรมดากับสังขังควาย
สังฆังธรรมดานี่เป็นยังไงครับ
สังขังธรรมดานะซีมาขวดเดียวก็น่าจะหายแล้ว
แล้วถ้าสังฆังควาย
ต้องใช้กากมะพร้าวขูดก่อน
งั้นเอาสังฆังพระเถอะครับ
โอ้ฉันให้โยมไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำไมครับ
ฉันเก็บไว้เกาตอนดูทีวี
สังฆังอะไรครับสังฆังสีนี่ครับ
อ๋อสังขังคนเป็นขี้ตูดขูดทางพระหาไม่ฟังไอ้คนตระนังกัจฉามิทุติยมปียยาเมตรีซื้อกะปีไม่ให้สตังพระหาไม่ฟังไอ้คนตระนังกัจฉามิติตระนะขมนังนิติตัง ติตระนะขมนังนิติตัง ติตระนะขมนังนิติตัง อามะพันเตเฮียเฮีย
อามะพันเต เอามา
อามาไหนนะกูรอตั้งนานแล้วเนี่ย
หันมาไม่ทัน
แหม พอไอเดนเตอร์เขาเรียกอามาพันเต กูรู้นะมึงตะล่อมใครอยู่ไอเดนกูเห็น
เอาอีกแล้วเอาอีกประจานกูอีก
ไปยืนทำเป็นอรอติด
ประจานกูอีก
อ้วนไปนะเธอเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ในเมื่ออ้วนไปมันก็ต้องอย่างนี้
ชาลาชาลา
ไอ้ที่นี่เหมือนทรงเจ้าอ่ะ ไม่เหมือนเนี่ยดังก็บอกก็ไม่ได้แบบ
โยม
อะไร
โอ้มันเสียตั้งแต่มึงแต่งตัวนี้แล้ว โยม
ครับ
อามะสิอามะ
อ๋อเอามาไป
ติตรณะขมานังนิติตัง
อามา
มะ
เอาทำไม
โยมแหล่ทำส้นตีนอะไร
โยมแหลกกินโอวัลตินทำไม
ไม่ต้องพูด โยมแหล่ทำไม
เอาก็เดี๋ยวเผื่อ
ก็พระนางตาเป็นกรอบเนี่ยเขาแหล่ได้
เอาฉันไม่รู้
เออโชว์อะไรเล่า
ไม่
โชว์นักหนา
ลิเกหลายคืน
หลายคืนอะไรเรามีแต่พวกเราเนี่ย
อันนี้เขาเล่นกันมาตั้งหลายคืนแล้ว
เล่นเกมมาดูหรือเปล่าเล่าคนดูดูเนี่ยแล้วมาโชว์นักหนาแล้วเขารู้
พวกมึงเล่นลิเก
ร้อนวิชาไม่ต้องพูด
เล่นให้พ่อแม่พี่น้องดู
ไอ้ วิชาเจ้าจงอุกตาย
จุกอูจุก หลวงพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบพูด จุกอกตาย
เออ
โอ้ยวิชาจะอุกจุกตาย พี่
โอ้เอา
อย่า รีบ
เดี๋ยวมึงด้วยไอ้เหี้ยหลายฟังมาหลายคืนแล้วไอ้จันไรจะตี
อ้าว เดี๋ยว
ที่ผายพลอยปลาย
โยม
โอ้โหมันเหลือเกินน่ะ
อย่าเล่นเสียง
อ๋อ
พระองค์นี้ต้องเก็บคนเสียงดี
ก็ไม่รู้ที่ผายคุยอยู่นั่นไม่รู้คุยเหี้ยอะไรที่เกก็แต่งหน้าไอ้เหี้ยนี่สะกิดคุยอยู่นั่นน่ะ
ผมไม่มีเพื่อนคุย
มาใครจะคุยก็มาพูดมากจังเลยอะ
ปรึกษาเรื่อง ปรึกษาเรื่อง
ที่ผายใครเล่นผิดร้องผิดเดี๋ยวเตรียมสะกิดแหละ นู่นอยู่นู่นไอ้เอาอย่างใจมันนะมึงไม่ใจตั้งคณะวะ เออ
กูปรึกษาเรื่อง
เขาร้องเล่นยังไงก็เรื่องของเขาที่เขาลิเก เออเขามีภูมิปัญญาแค่ไหนให้เขาเล่นแค่นั้น มึงรู้มากอ่ะไอ้เหี้ยตาเอาจากใจมึงเลยอ่ะโอ้ย
เดี๋ยวนะ
ใจเย็นๆเลย ค่อยคุยกันสิ
โอ้โห ที่ผายถีบเสียพระเลย
อย่าเถียงน้อง
อย่าเถียงปัดกูพูด
เออมึงจะพูดนะ
ก็มันต้องคุยกันสิ
ทำไมมันคุยท ทำไมมึงคุยไม่เป็นสัตว์
ต้องปรึกษาหารือกัน
มึงคุยเอาตัวมึงดีอ่ะ
ก่อนจะออกเนี่ยมันก็ต้องนัดกันจะเล่นอะไรจะร้องอะไร
ไม่เกี่ยวอะไม่เกี่ยวอะ
ต้องปรึกษาหารือกัน
ไอ้เหี้ย เถียงเถียง
ไม่ได้เถียงนะเนี่ย มันต่างคนต่างพูด
ยัง
พี่อย่าไปทำเขา
แหมมันเหลือเกิน
ให้เกียรติเขาหน่อยให้เกียรติเขาหน่อย
มันจุกอกมันจุกอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่ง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  เอาถุง
เฮ้ย
อย่าไปทำ
หายดีนะเตะหูหลุด
ที่ผายรูปร่างนี้ก็ไม่มีหูดูไม่ได้เลยเหรอ อย่าไปทำหูเขา
จะเล่นจะอะไรมันก็ต้องปรึกษากันก่อนออก
ยังไม่เงียบไอ้เหี้ยไม่เงียบ
เดี๋ยว โยมก็อย่าไปเถียงเขาสิ
มึงนี่พูดไม่มีละง้อยปากเลยนะ
เดี๋ยวจัดการให้
มึงเกี่ยวอะไรกับมันอ่ะ
เดี๋ยวมาเคลียร์ให้เดี๋ยวมาเคลียร์ให้
นะ
มึงอยู่ทีมมันเหรอ
อยู่ทีมชาติ อยู่ทีมชาติไม่อยู่ทีมเด่น นี่สาบานได้ จริงๆนะ
นะ มึงเนรคุณกูมึงไปไม่มีใครพาไปหาหมอไหม
ใช่ถ้าไม่มีมึงกูตาย อย่าพูดเยอะ นะถ้าพูดเยอะกูโดนตี
โยม อามาพันเตเนี่ย กูต้องสวดว่าไงวะ
ติสรณะละคมังพิธิตัง
อะไรนะ กูต้องสวดว่าไงนะ
ติสรณะคมนังพิธิตัง โอ้เดี๋ยวเพลงให้ยาสนังกูอีกแล้วมันทอน
จริง
ฟ้าฮะ นี่ประมาณเก้า
ชาลาโอย
เร็วได้
ไม่เร็ว
ไม่หาอะไรเนี่ย พี่กูล่ะ
ทำไมกูไม่ใช่พี่น้อง
ไม่ได้
มึงอะไรกันวะ
เดี๋ยว
ตลอดเลยเนี่ย
เดี๋ยว ทีมฉาก
อิสรณะคัมนังนิติตัง
อามาพันเต
สุขตินยันติตัสมาสีลังวิโสทะแย โม
อาโ
ชมการไล่ลำ ให้แก่คณะเจ้าภาพ
ก็เป็นการส่งยอดคนนะครับ
การลำในแยมอญจากเมืองมอญปทุม ชมการไล่ลำ ผิดงานหรือเปล่า ผิดงานเปล่าไปนั่งนี่ จะดูตาเหมือนมันเคืองกู ไม่ได้ตั้งตัว
เหี้ยมีสกิลนะที่ขยแยมองคนเดียว
ก็เห็นมึงกำลังหา
อีเหี้ยไม่โดน ปลาทีนฉัด
อ่ะนี่เดี๋ยวจะเริ่มสวดกันแล้ว
จ้ะ
ช่วยเป็นลูกครูให้หน่อยนะแทนแม่เฮ้ยเดี๋ยวกูสวดมาไหนไปนะ
นั่น
เดี๋ยว รีบสวดไปไหนวะเนี่ยอ่ะพร้อมไหมนะ เฮ้ยฝั่งนู้นเฮ้ย เฮ้ยฝั่งนู้นนะเฮ้ย
หืม
ไปนะ
ไปไหนอ่ะ
มึงมาทำอะไรรู้ไหมเนี่ย
เอ้าไม่ได้ฟังตั้งใจอ่ะ
ก็เดี๋ยวมึงจบเดี๋ยวก็เอาผัวมึงกลับไปที่
อ๋อ
เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ได้ได้ค่ะ
จะหักกิ่งโพ ความดันต่ำ ให้มันก็ทำกันเองแทนแม่นนี่ใช่ป่ะจะหักกิ่งโพ เอามาทำพาย เอาติวก็จะหายไปเอาขวาจะได้เว้ย เอามายายเข้ามาได้เว้ย จะหักกิ่งโพ เอามาทำได้เว้ยเอาติวจะได้เว้ย เอาขวาจะได้เว้ย เอามายายเข้ามาได้เว้ย จะหักกิ่งโพ มาทำพายเว้ย ติวจะได้เว้ยเอาขวาจะได้เว้ยเอามายายไปได้เว้ยจะหักกิ่งโพเว้ยเอามาทำไป เอาติวจะได้ มึงจะแปลงร่างแล้วที่พัก อะไรของมึงเนี่ย
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ
กูบอกให้ไปมึงไปเลย มึงจะมายืนทีนู่นทีนี่ไม่ต้องแล้วไหวไหมเนี่ย ไหวไหม กินน้ำยังไหม ไอ้เหี้ยตอบไปเลย จะหักอินโพ มาทำพาย ติวจะหาย ขวาจะหาย เอาไปยังเขาไม่ได้ จะหักอินโพ จะไป ติวจะหาย ขวาจะหาย เอาไปยังเขาไม่ได้ จะหักอินโพ เอามาทำพาย ติวจะ ขวาจะหาย เอาไปยังเขาไม่ได้ ลุกสักที มึงลุกสักที
เอ้า
กูจะไปแล้วเนี่ย
เข้าไปแล้วเหรอ
ไปเลยจะหักอินโพ
เอ้าไม่รู้
เอามาทำพาย ติวจะหาย ขวาจะหายเอาไปยังเขาได้ หักอินโพ มาทำพาย ไป